สวัสดีครับ ใน อี พี นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เศรษฐกิจไม่ดี รักไม่ปัง งานไม่เข้า เขาเล่าว่า ให้ไปดูดวง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนใครให้เราไปดูดวงล่ะครับ เอ๊ะ เขาเล่าว่าผมเนี่ยเห็นเขาพูดกันประจำ เขาน่ะมันใครครับ และเขาเล่าว่าให้ไปดูดวง มันสำคัญกับเรายังไงครับ การดูดวง เศรษฐกิจไม่ดี มันเกี่ยวกันยังไงครับผม คำถามแรกทำไมคนถึงเลือกไปดูหมอดูในอันดับต้นๆ โอ้ my god เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ <laughs> ผมอยากจะบอกว่าเตรียมปากกากระดาษให้เรียบร้อยนะครับ เวลาคุณไปดูดวง เวลาคุณไปบนนะครับ เวลาคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จดเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นภาระของกระดาษและปากกาไปเลยครับผม และเราไปตรวจดูครับเราไปแก้บนที่ไหนมาหรือยังนะคะ เพราะว่าคนไทยก็อยู่กับความเชื่อมาโดยตลอดว่าเศรษฐกิจไม่ดี รักไม่ปัง งานไม่เข้า ไปดูดวง ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปบนบานศาลกล่าว และทำไมต้องทำ มันเป็นที่พึ่งทางใจครับผม ก็เลยต้องทำในสิ่งเหล่านี้นะครับ คิดว่าเพศไหนไปดูดวงมากที่สุด เพศหญิงครับ เพศหญิงครับ ชัวร์ เพศชายไม่ค่อยไปดูดวงครับ ผมไม่ดูดวงเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะดูทำไมครับ แต่ก็มีผู้ชายบางท่านที่ไปดู อันนี้เราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ส่วนเพศหญิงแน่นอนครับผม แน่นอนครับ ข้อที่สาม คนจะชอบไปดูดวงเรื่องอะไรมากที่สุด เรื่องที่ไปดูมากที่สุด ไม่พ้นเพศหญิงครับ ผมว่าดูเรื่องความรักชัวร์และเป็นเรื่องที่ยอดฮิต ลองลองมาก็เป็นเรื่องงาน เรื่องที่บ้าน เรื่อง เอ๊ะ เราโดนคุณไสยหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ ในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่เพศหญิงก็จะไปดูเรื่องความรักครับผม เรื่องความรักก็จะไปดูเกี่ยวกับเรื่องว่า อกหักรักคุด ไม่สมหวัง ทำไมเขาถึงมีคนอื่น หรือเขาจะรักเราจริงหรือไม่ ก็จะเป็นยอดนิยมเลยนะครับ สำหรับท่านผู้หญิงทั้งหลายที่จะไปดูในเรื่องอื่นด้วย เรื่อง การงานครับผมก็จะเป็นเรื่องรองๆมา ว่า งานที่นี่เป็นยังไง เราจะเข้ากับเจ้านายได้ไหม เจ้านายและเพื่อนร่วมงานของเราเป็นยังไง เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ เราต้องทำงานแบบไหน เราลงลงมาก็คืออาชีพ อาชีพที่ควรจะเหมาะกับเรา เราควรจะทำอะไร ผมมองทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับว่าการดูดวงตรงนี้นะคะผมขอแนะนำว่าคุณควรจะรู้จักตัวเองให้มากก่อนว่าตัวเรามีความสามารถด้านไหนตั้งแต่เราเกิดมาเรียนจนถึงการเรียนจบประเมินตัวเองมาเรื่อยๆเราจะรู้ครับว่าเรามีความสามารถด้านไหนคำพูดการเขียนการอ่านความสามารถในการทำงานเชิงบัญชีนู่นนี่นั่นทุกหลากหลายอาชีพหมอเหมอพยาบาลพยาบาลเราสามารถทำได้หมดจิตอาสาได้อะไรก็ทำได้ถ้าคุณเรียนรู้ตัวเองก่อนคือเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับอันนี้คือเราตอบไม่ได้จริงๆว่าหมอดูที่เก่งๆบางท่านนะครับทำไมถึงดูดวงเราแม่นยำมากๆทำไมถึงแค่เอาเดือนเดือนปีเกิดเราหรือแค่เราเดินเข้าไปปุ๊บรู้เลยชื่อวันเดือนอะไรไม่ต้องรู้ดูลักษณะเราเขาก็สามารถตอบเราได้นะครับวิธีเลือกหมอดูต้องดูยังไงพร้อมคำแนะนำสำหรับคนที่ชอบดูดวงมากๆคุณผู้หญิงทุกคนครับคุณผู้ชายทุกท่านครับคุณฟังเอาไว้นะครับและทุกๆเพศนะครับที่ชอบดูดวงวิธีที่คุณควรจะเลือกดูหมอดูนะครับจากประสบการณ์ตรงของผมออกข่าวระดับประเทศมาแล้วซึ่งผมได้มีโอกาสเตือนว่าในสิ่งที่เขาจะเจอในรูปแบบต่อไปต่อไปของเขามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ระวังจะออกข่าวหน้าหนึ่งนะจ๊ะระวังจะไปออกทีวีนะเลือกไม่ได้ที่ต้องพูดอย่างนี้กันครับว่ามันเหมือนเรามีแผนที่นะครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่าแผนที่ที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้าในอนาคตอ่ะหนึ่งเดือนก่อนสองเดือนสามเดือนนะครับส่วนใหญ่เขาจะไปดูกันแบบนี้นะครับโดยประมาณถ้าหมอดูเก่งๆนี่คือดูได้เป็นปีนะยาวๆไปเลยครับถ้ายิ่งเก่งยิ่งหนักเลยดูได้แบบตลอดเลยครับชีวิตของคุณเลยครับว่าคุณเดินตามแพทเทิร์นเขาเลยครับค่อยๆเรียนรู้ครับว่าสิ่งที่เขาทำนายมาอันนี้เราพูดถึงถ้าแม่นๆนะครับเขาจะทำนายถูกต้องแม่นยำอาจจะไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่เดือนนี้หรือเดือนหน้าอาจจะต้องรออีกประมาณห้าเดือนหนึ่งปีหรือห้าปีขึ้นไปครับผมก็จะรู้ผลแน่นอนถ้าหมอดูที่เก่งๆนะครับเอาเอาตัวผมนะลุกอย่างผมเนี่ยไปเดินตามที่มีหมอดูที่เขาแบบตั้งบูธกันเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมโดนเมินนะครับหมอไม่ดูผมครับเพราะว่าเขาจะไม่ดูลักษณะแบบผมเพราะว่าผมไม่ดูไม่อมทุกข์ดูแบบไม่มีเรื่องอะไรให้เขาดูดูลุกแบบนี้ไม่ไม่น่าจะเชื่อหรืองมงายอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเซนส์ของเขามีครูบาอาจารย์นะครับเขาอาจจะมีเซนส์ว่าเอ้ยไอเนี้ยไม่ต้องดูแล้วก็ได้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราพูดถึงคนที่มีครูบาอาจารย์กับคนที่ไม่มีครูบาอาจารย์นะครับเขาก็จะดูบุคลิกภายนอกของเราเพราะเขาเดาไม่ถูกครับผมว่ามีความทุกข์อะไรอาชีพอะไรและต้องการอะไรเพราะว่าผมคงไม่มีคำถามให้เขานะครับและเขาก็คงไม่มีคำตอบให้ผมเขาก็เมินไปเขาก็ไปมองคนอื่นครับแต่พอพี่ผมเดินมาปุ๊บน้อง ดูดวงป่ะ เข้าบูธป่ะ <laughs> ส่วนคำแนะนำที่ผมจะแนะนำนะครับ การเลือกหมอดูนะครับหนึ่งสถิติของหมอดูที่เราควรจะเลือกคือ หมอดูต้องดูแม่นยำ นะครับ หัวเราะ หมอดูต้องดูแม่นยำจริงๆถ้าดูไม่แม่นยำเราจะให้เขามาดูเราทำไมนะครับ เราก็ต้องดูสถิติของการดูแม่นยำก่อนเราถึงจะรู้ว่าเอ้ยถ้าดูแม่นเราก็ให้ดูดวงเราเราก็เปิดดวงเราเลยให้วันเดือนปีเกิดวันอะไรอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวก็ดูไปอ่ะอันนี้ก็แม่นยำอย่าไปเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับอย่างเช่นว่าเฮ้ยอาจารย์เนี้ยดูแม่นอ่ะไปดูดิ เฮ้ยหมอเนี้ยเจ๋งอ่ะไปดูดิ บางทีอาจจะไม่ถูกกับเราก็ได้หรือบางทีอาจจะเป็นสถิติที่เขาวางไว้เป็น pattern ในการดูก็ได้หมอดูส่วนใหญ่ๆแล้วเขาจะวาง pattern ในการดูไว้ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าวันเดือนปีเกิดตกฟากอายุ แล้วก็เป็นช่วงของการเกิดเวลาต่างๆของคุณละเอียดมากครับในการดูหมอดูแต่ละท่านอาจารย์ท่านไหนมีครูบาอาจารย์เขาจะดูละเอียดมากๆเขาจะไม่มาดูคุณแบบว่า เอาวันเดือนปีเกิดมา จบเลย เขาจะดูคุณตั้งแต่หัวจรดเท้าไฝ ใบหน้า แล้วก็ทุกๆอย่างแววตานะครับแล้วก็บุคลิกภาพคุณเขาไม่ดูหรอกครับเพราะว่าอันนี้มันลวงหลอกกันได้บางทีเรายิ้มเราอาจจะไม่มีความสุขก็ได้บางทีเราไม่ยิ้มเราอาจจะมีความสุขก็ได้มันก็แล้วแต่คนถูกไหมครับ แล้วแต่มุมมองของคนใช่ไหมครับเขาจะไม่ดูภายนอกครับเพราะเขาไม่ใช่หมอจิตวิทยาแต่เขาก็เอาจิตวิทยาในหมอดูที่ดูไม่แม่นนะ เขาจะเอาจิตวิทยาเข้ามาใส่ให้คุณหลงเชื่อเขาแล้วก็เคลิ้มไปเรื่อยๆเคลิ้มไปเรื่อยๆจนคุณคิดว่าเขาแม่นส่วนคนที่เขาแม่นยำเขาจะไม่ดูในลักษณะจิตวิทยาเขาจะโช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 ะไปเลยครับว่าเขาจะสับเลยอะสับคุณเลย คุณเป็นคนนิสัยยังไงคุณกำลังเจอปัญหาอะไรคุณติดเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าคุณทำอะไรไม่ขึ้นทำไมความรักคุณถึงไม่ปังทำไมงานคุณถึงไม่เข้าเศรษฐกิจทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้และทำไมคุณต้องทำอาชีพอะไรอะไรที่คุณควรจะทำเขาจะบอกคุณหมดทุกอย่างแม้แต่ความรักนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ดิ้นได้เพราะว่า เราหนึ่งคนมานั่งดู แต่อีกคนไม่ได้มานั่งดูกับเราเราเอาดวงของเขามาดู หมอดูอ่ะเขาก็เดาแล้วครับทีนี้อ้าวเฮ้ยคนนั้นมันเป็นยังไงอ่ะเอาดูวันเดือนปีเกิดมาดูโอ้ยเข้ากันไม่ได้หรอกถ้าจะไปหาฤกษ์แต่งงานเหรอโอ้ยอันนี้ยิ่งหนักเลยอาจจะแต่งงานกันไม่ได้ไม่สมพงกันเลิกกันมาหลายท่านแล้วนะครับเรื่องการไม่สมพงเพราะการไปดูดวงว่าเอาฤกษ์เอายามมาดูนะครับคุณต้องรู้จักตัวเองพัฒนาตัวเองอันนี้ผมจะให้มุมมองทางวิทยาศาสตร์ปนๆไปด้วยกับ การที่มองไม่เห็นนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นเราปฏิเสธไม่ได้จริงๆเหมือนกันเรื่องนี้อยู่คู่กับคนไทยมานานวิทยาศาสตร์ก็มีคำตอบเช่นเดียวกันนะครับเราจะพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยว่า รักไม่ปังอ่ะมันเป็นนิสัยของเราหรือเปล่า มันเป็นนิสัยของคู่ครองเราหรือเปล่ามันมีอะไรที่เรารับไม่ได้หรือเปล่า มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไปกับเขาไม่ได้หรือเปล่า มันมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เรารู้สึกว่ามุมมองมันแตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้มันก็ทำให้คุณรักไม่ปัง งานไม่เข้าคุณมีปัญหากับเจ้านายหรือเปล่า คุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าคุณเป็นคนขี้อิจฉาหรือไม่หรือว่าคุณเป็นคนที่เพื่อนๆรักอบอ้อมอารีแล้วแต่ก็ยังมีอุปสรรคต่อมาเศรษฐกิจไม่ดีคุณอย่าไปโทษใครครับคือเศรษฐกิจอ่ะมันเป็นทั่วโลกนะครับเวลาเศรษฐกิจที่จะพังอ่ะจะพังทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศเรานะครับคือถ้าจะพังพังทั่วโลก เราค่อยๆพัฒนาตัวเองค่อยๆพัฒนาฝีมือค่อยๆเรียนรู้อาชีพหนึ่งอาชีพสองและสามครับผมเศรษฐกิจในกระเป๋าเราก็จะดีขึ้นเองครับแต่ถ้าเราทำสามอย่างนี้แล้ว ไม่ประสบความสำเร็จ เศรษฐกิจไม่ดี รักไม่ปังงานไม่เข้า เอ เรื่องเล่าสองโลกเราจะบอกอะไรคุณได้บ้างครับอ้าวงั้นเราดูวิทยาศาสตร์หมดแล้วเราลองมาดูมุมที่เรามองไม่เห็นกันบ้างอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าคุณเป็นคนทำบุญไหม แฟนคุณทำบุญไหมดวงสมพงษ์กันหรือเปล่าหรือว่าคุณต้องการอะไรในเรื่องที่คุณไปดูกับหมอดูนั้นๆวิธีที่เราดูให้ง่ายๆที่สุดก็คือว่าไม่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากมากมายอย่าไปฟังเขาเล่าว่าคนนี้ดังอย่าไปฟังเขาเล่าว่าคนนี้แม่นคุณไม่ต้องเลือกดูที่หมอดูครับคุณเลือกดูที่ตัวเองก่อนอันดับต่อไปถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะดูดวงจริงๆอ่าเขาเรียกว่าพลังจักรวาลครับจะดึงดูดทำให้คุณไปเจอหมอดูท่านนั้นเองถ้าเขามีวิชาถ้าเขามีอาจารย์ถ้าเป็นหมอดูที่แม่นจริงๆเขาก็จะมีครูบาอาจารย์ที่จะดึงดูดสายของคุณให้ไปเจอกันเองคุณก็จะไปดูดวงกับเขาแล้วจริตของหมอดูและการดูดวงของคุณก็จะแม่นยำและเขาจะไม่เดานะครับจะไม่มีคำถามใดๆก่อนหรือพูดคุยกันก่อนมาเรามาพูดคุยกันก่อนอะไรเงี้ยนะครับไม่มีครับเขาจะให้คุณนั่งปึ้งเขียนวันเดือนปีเกิดอะไรนู่นนี่นั่นแต่ขอย้ำหนึ่งข้อนะครับเป็นทริคนะครับ มันจะมีหมอดูที่ดูแม่นๆอยู่สองประเภทนะครับประเภทแรกนะครับหมอดูที่ดูแม่นๆประเภทที่หนึ่งคือ หมอดูที่ดูแล้วมีค่าครูแล้วไม่เอาอะไรจากคุณอีกเลยแค่ให้คุณไปปล่อยนกปล่อยกาปล่อยกุ้งปล่อยอะไรก็แล้วแต่ที่เขาให้คุณไปทำบุญโดยที่เขาไม่มียุ่งกับคุณอีกแล้วคือมีค่าครูปุ๊บจบเลยแล้วก็ดูแม่นมากอันนี้หมอดูที่ดูแม่นแบบมีครูบาอาจารย์ที่สูงนะครับหมอดูอีกประเภทหนึ่งคือหมอดูที่ดูแม่นมากๆน่ากลัวมากๆเช่นเดียวกันคือหมอดูในเสน่ห์ยาแฝกหรือคุณไสยมนต์ดำนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่าใน อี พี ต่อไปนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเรื่องคุณไสยนะครับ